เดี๋ยวมาดูผลนิเคอินะครับ ชุด สอง ตัวบนของวันศุกร์นะครับ นิเคอิในเลขชุดที่ออกวันศุกร์เป็นเลข หกแปด นะครับ หกแปดคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ หกสิบแปด บวก ยี่สิบสี่ ได้ เก้าสิบสอง นะครับ หกสิบแปด ลบ ยี่สิบสี่ ได้ สี่สิบสี่ นะครับ คือกดตั้งแต่ สี่สี่ สี่ห้า ไล่ไปถึง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ไล่ไปถึง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัว แต่บางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาเอง หรือยังไงก็สุ่มได้นะ แต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ หกแปด นะครับ ก็นิเคก็ถูกรอบบ่ายแล้วเช้าหลุด เช้าหลุดคือ เช้าหลุดคือเอ่อทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ถ้าเช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกคือทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ก็นิเคมาถูกรอบบ่ายนะครับ บ่ายสองบนแปดสี่นะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปผลเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนท่านที่อยากจะตามทุกวันคือในไลน์กลุ่มก็สมาชิกครั้งเดียวหนึ่งพันบาทครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ